แจ้งข่าวดีครม.เคาะแล้วเงินเยียวยาเพิ่มกำลังใจคนละ 5,000 ถึง 7,000 บาท มีบัตรคนจนหรือรับสิทธิ์อื่นๆก็สามารถรับเงินตรงนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2565 นะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเงินเยียวยาเพิ่มกำลังใจ 5,000 ถึง 7,000 บาทเป็นเงินอะไรนะคะวันนี้ครม.มีการอนุมัติเคาะแล้วก่อนไปรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะคะเป็นข่าวของวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 นะคะเขาได้ติดตามความคืบหน้ามาตรการเกี่ยวกับเยียวยาน้ำท่วมภายหลังคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เนี่ยเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ครัวเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะวงเงินรวมกว่า 7,000 ล้านบาทนะคะเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 โดยใช้งบกลางฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากช่วงที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนั้นนะคะส่งผลให้ประชาชนบางกลุ่มนะคะที่โดนน้ำท่วมเนี่ยเสียโอกาสในการประกอบอาชีพโดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยนั้นนะคะเป็นคนดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าวโดยแบบเร่งด่วนนะคะซึ่งกระทรวงการคลังจะเป็นผู้จัดสรรเงินเยียวยาตรงนี้ให้นั่นเองนะคะเรามาดูเงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมกันนะคะหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องเป็นประชาชนที่ถูกน้ำท่วมระยะเวลา 1 เดือนนะคะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะ 2 นะคะประชาชนที่ถูกน้ำท่วม 2 เดือนได้รับเงินเยียวยา 6,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะ 3 นะคะประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนาน 3 เดือนได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับประชาชนจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นซึ่งการจ่ายเงินดูแลดังกล่าวก็เป็นคนละส่วนกับการจ่ายค่าดูแลเสียหายของครัวเรือนด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีมาตรการเยียวยาน้ำท่วมสำหรับเกษตรกรด้วยนะคะสูงสุดไร่ละ 11,780 บาทนะคะในกรณีที่ทำการเพาะปลูกแล้วก็มีพืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือว่าเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้นะคะให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ในอัตราดังนี้เลยนะคะข้าวเนี่ยจะเยียวยาไร่ละ 1,340 บาทค่ะพืชไร่และพืชผักไร่ละ 1,980 นะคะไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ 4,048 บาทนั่นเองค่ะส่วน ชาวประมงหรือว่าการประมงเนี่ยก็ให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติที่สัตว์ตายหรือว่าสูญหายด้วยนะคะ ให้ดำเนินการช่วยเหลือก็เป็นเงินดังนี้เลยนะหนึ่งเลยเนี่ยกุ้งกล้ามกรามนะคะ กุ้งทะเลหรือว่าหอยทะเลไร่ละ 11,780 บาท ไม่เกินรายละ 5 ไร่ปลาหรือว่าสัตว์น้ำอื่นๆนะคะ ที่เลี้ยงในบ่อดินบ่อนาข้าวหรือว่าร่องสวน คิดเฉพาะพื้นที่ที่เลี้ยงนะคะ ไร่ละ 4,682 บาทค่ะ ไม่เกินรายละ 5 ไร่นะคะ 3 ค่ะสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์หรือเลี้ยงในลักษณะอื่นที่คล้ายคลึงกันเนี่ยตารางเมตรละ 368 บาท ไม่เกินรายละ 80 ตารางเมตรนั่นเองนะคะหากคำนวณพื้นที่เลี้ยงแล้ว ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติรายใดจะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินไม่ต่ำกว่า 368 บาทให้ช่วยเหลือในอัตรารายละ 368 บาทนั่นเองนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ บุ๋มก็นำมาบอกเล่าให้กับพี่ป้าน้าอาที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะคะ หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่สอบถามมาเกี่ยวกับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะ วันนี้บุ๋มก็หาข้อมูลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนต้องการให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ